ทำไมทหารบกไทยหลายคนถึงชอบปืนปืนนี้ และปืนปืนนี้คือปืนอะไรมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่าปืนกล FN MAG นั่นเองนะครับ จุดเด่นของ FN MAG เนี่ยนะครับมันคือสุดยอดปืนกลอเนกประสงค์ผลิตโดยเบลเยียมนะครับผลิตในปี 1950 จุดเด่นของปืนกลรุ่นนี้เนี่ยปืนกลที่ทำงานด้วยระบบแก๊สนะครับโดยมีลูกสูบเนี่ยช่วงชักแบบยาวนะครับจุดเด่นที่สำคัญเนี่ยก็คือมีที่ถือมาให้นะครับเนื่องจากเวลายิงเนี่ยปืนจะมีความร้อนสะสมมีที่ถือติดมาให้ป้องกันการโดนมือลวกนั่นเองนะครับ ที่สำคัญมาพร้อมกับขาตั้งคู่ทำให้การทำการยิงเนี่ยเป็นไปได้อย่างดียิ่งขึ้นใช้ขนาดกระสุน 7.62 ทำให้มีอานุภาพทำลายล้างที่สูงมากจุดเด่นก็คือพานท้ายทำด้วยไม้นะครับและตัวปืนเนี่ยนะครับผลิตได้อย่างรวดเร็วและต้นทุนไม่แพงเนื่องจากผลิตจากเหล็กที่ขึ้นรูปนะครับที่สำคัญติดได้กับพาหนะที่หลากหลายมากนะครับที่สำคัญทหารไทยเอาไปโม้ให้ลูกฟังได้ว่าปืนที่พ่อใช้เนี่ยเป็นปืนเดียวกับกองทัพฝรั่ง